ผมวันนี้เอาสองแพ็คเนี่ยก็ได้
เขาเบิด หมองแพ็ค
เหลือแพ็คหนึ่งเอองวดหน้าค่อยเอาก็ได้
มา เฮ็ดให้ มาเฮ็ดให้ไอ้ผู้ใหญ่
เล็บตาซ้อยล่ะ
มาเฮ็ดให้ผู้ใหญ่กินมือ ไปเฮ็ดหมู่บ้าน
ได้หลายอย่าง เอาเล็บตาซ้อยล่ะล่างหนึ่ง
บ้านมาได้จังจักกำจักกำนั่นมาดิ
20 กว่ากรัมได้
มีสี่กำเมื่อกันจ้ะ
ผมเกาหลีมีหลายอยู่เตี๋ย
เออ สบู่ก็ตลอด ตลอดสามหัว อืม
เรื่องหายมาก
ฮะ
เออมาเฮ็ดร่วมกันเลย
เอาล่างหนึ่งเนี่ยผมเกาหลีสามแพ็คว่ะเออเอาล่าง
สวยสวย
เอาถ่ายรูป
สวยสวย
ไม่ใช่ว่าไม่มีหมดนะ
วิธีทำขนมกระยาสารท
ยาย่าทำกายศาสตร์กัน
กายศาสตร์
กระยาสารท
ขนมกายศาสตร์ศาสตร์ลาวนะคะ ข้าวประดับดิน ทำให้ญาติพี่น้องกิน ที่ล่วงลับไป เดี๋ยวจะได้มาร้องให้วันวันรอส่วนบุญส่วนกุศลญาติ
สอนเข้าว่าเงียบเลี้ยงเขาพี่น้องบอก เออ
เลี้ยงคนแก่เมื่อนั้นอีเล็กลงเฟซไปในกลุ่มพี่น้องเหรอ
เขายังบ่ทันว่าป่วยเลย
เขาว่าเป็นไหนนะ เป็นมะเร็งปอดซื่อๆจะพันป่วย
เขาเป็นแค่นิดเดียวเอง
เขาว่ามะเร็งแต่ว่ามันป่วยนะ จะขาย บ้าน เนี่ยเอาขาย หาร้านเอาเสียงนำบ่ได้
<laughs> ถ่ายวิดีโอ